สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Jaabchai ชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็จะเช็ค อุปกรณ์เสริมพิเศษนะครับ ก็คือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ จะมีแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ติดอยู่ตรงปลายของ ตัวน็อตเนี่ย นะครับ ก็จะมาดูว่ามันจะใช้ได้ดีอย่างที่เขาโฆษณากันหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะให้ดูน้ำมันเครื่องที่ผมทำการสั่งซื้อมาด้วยครับ โอเค เดี๋ยวมาดูสินค้ากันนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสินค้าที่ผมสั่งมานะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการ ยืนยันสภาพสินค้าด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยสั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ ทุกครั้ง เมื่อเราทำการสั่งสินค้าจาก ลาซาด้า นะครับ เราต้องถ่ายวิดีโอนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันสภาพสินค้านะครับผม ที่สั่งจาก ลาซาด้า ของทุกอย่างเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดมันของมันไม่ตรงปกนะครับ เราสามารถเคลมได้นะครับผม นี่คือข้อดีนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่เดี๋ยวตัวบับเบิ้ลนี้ตัวกันกระแทกเนี่ย ผมจะเอาไว้ใช้สำหรับ ห่อส่งประกาศนะครับ มันจะ เอาให้มันอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับผม กล่องอันนี้ก็เอาไว้สำหรับส่งประกาศอีกช่องนึงครับ ช่องไฟท์มีนะครับผม เดี๋ยวจะมีทำการ แจกประกาศนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันเครื่องที่บอกนะครับผม นี่นะครับ โฟร์ ที Fully Synthetic นะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นสูตร สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ น้ำมันเครื่องเกรดนี้สำหรับรถ ที่ มีอายุการใช้งาน ที่นานๆแล้วนะครับผม ต้องใช้เบอร์ สี่สิบ นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เบอร์มากกว่านี้ สี่สิบ ผมเคยใช้ ห้าสิบ นะครับ มันหนืดเกินไป รถวิ่งไม่ออกนะครับผม ใช้เบอร์นี้ดีที่สุดนะครับผม ใหม่นะครับ จุกยังเลี่ยมอยู่เลย อันนี้มีบวมบ้างอะไรบ้าง มันไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน น้ำมันเครื่องกันดีกว่าครับผม นี่นะครับทุกคน อันเนี้ย จะไม่ใช่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องที่ติดมากับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องที่ เป็น ตรงเนี้ยส่วนตรงเนี้ยจะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับผม เวลาเครื่องรถนะครับ ที่เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ย มันจะเกิดการสึกหรอนะครับ แล้วพวกเศษเหล็กพวกเนี้ยมันก็จะ นี่นะครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะ เนี่ยนะครับ เห็นไหม นี่คือเศษเหล็กเลยนะครับ เนี่ย มันจะมีพวกเศษโลหะอะไรพวกเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดนะ เช็ดแล้วเดี๋ยวติดให้ดู มัน ถ้าเกิดว่า เราไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ พวกเศษโลหะพวกเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันก็จะยัง อยู่ในแข้งนะครับ แล้วก็บางทีอ่ะ แล้วมันจะไปอุดตัน ถาดน้ำมันเครื่องนะครับ ไปอุดตันที่ตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ย ทางที่ดีนะครับ เราก็ ควรจะหาเปลี่ยนเป็นน็อต เดี๋ยวผมเอาไอ้นี้ดีกว่า อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเป็นเอาเป็นแม่เหล็ก แรงสูงมาติดให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นแท่งแม่เหล็กแรงสูงนะครับ เวลาให้ติดให้ให้ลงให้ร่วงก็ไม่ร่วงอีก มันไม่โฟกัสเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย มันเป็นเศษโลหะเลยนะครับ ที่หลุดออกมานะครับ จาก เครื่องนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นน่ะเราควรเปลี่ยนนะครับ ยิ่งเราใช้งานเยอะๆเนี่ย เราสมควรที่จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ หาตัวน็อต ถ่ายน้ำมันเครื่องแบบนี้นะครับ มาใช้นะครับ น้ำมันเครื่องของเราเนี่ย มันก็จะสะอาด นะครับผม แล้วมันก็จะไม่อันตรายต่อชิ้นส่วนภายในเครื่องเนี่ย ดูเห็น เห็นไหม กล้อง โทรศัพท์ของผมมันเก่าแล้วด้วย อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาด เอาพวกเศษพวกนี้ออกนะครับ นี่นะครับ นี่ขนาด เช็ดเลี่ยมดีแล้วนะครับ ยังเห็นว่ามันมีเศษติดอยู่นะครับ นี่ครับ ยังเห็นมีเศษติดอยู่นะครับ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรดักจับเลยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะวนเข้าไปในปั๊มน้ำมันเครื่อง ทำให้ปั๊มน้ำมันเครื่องพังนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อตัวน็อต นี้ไว้ให้นะครับแล้วก็ต้องทักถามร้านเขาก่อนนะครับผมไม่ใช่ว่าเราไปสั่งเลยนะครับสั่งผิด เสียเวลานะครับผมว่าของเราเนี่ยรถรุ่นนี้ใช้ น็อตเบอร์อะไรนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้นะครับน้ำมันเครื่องก็ น่าจะใกล้หมดดีแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะปิดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับคือเราต้องทำความสะอาดนะครับ บริเวณ ปากทางนะครับที่มันเป็น เรียบๆนะครับผม เพื่อตัวน็อตของเราเนี่ยมันจะได้ สัมผัสเต็มที่นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่รั่วซึมนะครับจุดเนี้ยร้านมอเตอร์ไซค์มักไม่ค่อยทำความสะอาดนะครับผม ซึ่ง ผมทำความสะอาดทุกครั้งนะครับเพราะว่าเรา เป็นคนใช้นะครับ เราก็ต้องดูแลรถของเราให้ดีนะครับผม พวกคราบสกปรกอะไรพวกนี้ พวกฝุ่นอะไรพวกนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดให้หมดนะครับผม จุดนี้ร้านมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาค่อนข้างจะละเลยนะครับ แล้วบางคันก็จะมีคราบ น้ำมันรั่วนะครับเป็นคราบน้ำมันซึมออกมา เสร็จแล้วเราก็ประกอบ ใส่น็อตกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ จะเป็น เบอร์สิบเจ็ดนะครับผม ขันให้ตึงมือนะครับ แล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับให้มันเลี่ยมนะครับ ขี้ฝุ่นมันจะได้ไม่ ติด บริเวณ ใต้ห้องแข้งนะครับผมมันก็จะแลดูสะอาดนะครับผม โอเคครับตอนนี้ เราก็ มาเช็ดทำความสะอาด ก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เอาวางไว้นะครับอย่าให้ ปลาย ก้านวัดเนี่ย โดนพื้นนะครับผมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่น พวกเม็ดหินอะไรพวกนี้มันจะเข้าไปได้นะครับแล้วเราก็มาเติมน้ำมันเครื่องกันเลยครับ นี่ วันนี้เปิดง่ายมาก ถ้าเกิดมีกลวยก็ใช้กลวยนะครับ พอดีผมไม่มีนะครับ เมื่อเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเช็ดทำความสะอาดปากทาง เพื่อไม่ให้เม็ด ทรายมันเข้าไป ติดเข้าไปที่ ตัวการวัดได้นะครับผม อันนี้เราก็ทำความสะอาดเหมือนกัน เพื่อให้มัน แนบสนิทนะครับผม น้ำมันจะได้ไม่ซึมออกมานะครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสตาร์ทดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเค ใช้ได้ครับผม
วิธีการสั่งซื้อจากลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ดูใต้คลิปนะครับ จะเจอคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ก็กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับก็จะเจอลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับ มีทั้งของ ลาซาด้า และ ช็อปปี้ นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามี ไอ ดี ของ ลาซาด้า นะครับ เราก็กด ลาซาด้า นะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเข้ามาสู่หน้าของ ลาซาด้า แล้วนะครับ ส่วนของ ช็อปปี้ นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็กดลิงก์ของ ช็อปปี้ นะครับผม แล้วก็กดที่ตกลงเหมือนกันนะครับ ท่านี้ก็เข้ามาสู่ลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือ เราใช้รถนะครับไม่ใช่ว่าเราจะขี่อย่างเดียวนะครับเราควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในระยะเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับอย่างน้ำมันเครื่องในเกรดธรรมดาเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าพัน โลนะครับผม หรือว่าอย่างผมเนี่ย ใช้รถเกี่ยวกับงานฟู้ดเดลิเวอรี่นะครับผมก็จะต้องเปลี่ยน ให้มันเร็วขึ้นนะครับแต่ผมใช้น้ำมัน สังเคราะห์เนี่ยมันก็จะยืดอายุการใช้งานขึ้นไปอีกนะครับแต่อย่างที่เห็นนะครับก็คือ เครื่องยนต์เวลาที่มันทำงานอ่ะเกิดการสึกหรอนะครับชิ้นส่วนมันเสียดสีกันแล้วก็จะเกิดเป็นเศษเหล็กนะครับ ร่วงหล่นลงมาที่แคร้งนะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนให้มันตรงตามกำหนดนะครับแล้วก็ น็อต เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวเนี้ยก็สั่งซื้อกันได้นะครับราคาไม่แพงนะครับ มันจะช่วยดักจับเศษโลหะนะครับไม่ให้ไปอุดตันที่ กรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม ซึ่งกรองน้ำมันเครื่องหรือว่าปั๊มน้ำมันเครื่องของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเวลา เราจะเปลี่ยนหรือว่าเราจะ ทำความสะอาดเนี่ยมันยากนะครับมันจะต้องผ่าแล้วรถเราเนี่ยจะต้องทิ้งเอาไว้ที่ร้านนะครับ มันใช้ระยะเวลานานนะครับ สู้เราหาอุปกรณ์มาช่วยดักจับแล้วก็เอามันออกมาจากเครื่องได้นะครับอย่างเนี้ยมันก็จะเป็นการง่ายแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของเครื่อง รถจักรยานยนต์ของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง Jaabchai ชลบุรีด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผม